อ่ากับสวัสดีครับกับสวัสดี เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่อง วิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับ อ่าครับคลิปนี้นะครับอ่ามาผมมาเจออ่ากับแอดวิไลคือเก่าเหมือนเดิมนะครับตอนนี้เวลาใกล้สิเที่ยงแล้วนะครับ เอฟ ซี ใกล้จะเที่ยงวันแล้วนะครับของวันที่เจ็ดนะครับ เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับใกล้สิเที่ยงแล้วนะครับ อ่าก่อนแอดวิไลนะครับจะไปงานขาวดำนะครับใกล้สิเที่ยงแล้วนะครับจะไปงานขาวดำครับ อ่าได้ตัวเลขแนวทางครับจากเจสวนยางครับมาฝากมาตอน เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กันนะครับได้มา ได้มาปุ๊บปล่อยปั๊บเลยนะครับเจสวนยางได้ส่งมาแล้วนะครับสิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ว่าแนวทางของเจสวนยางงวดนี้สิเป็นจังใดนะครับ อาขอบอก เอฟ ซี นะครับว่างวดที่ผ่านมานะครับ แนวทางของเจสวนยาง เฉียดฉิวนะครับมีแค่แปดศูนย์ อ่านะครับเก้าศูนย์บ่มีนะครับเฉียดฉิวมากเลยนะครับ อ่าปกตินะครับแนวทางของเจสวนยางนะครับพึ่งลงทางช่องเฮานะครับสองงวด นะครับ งวดนี้นะครับเป็นงวดที่สาม แล้วก็แปลกนะครับ เอฟ ซี งวดนี้เจสวนยางแปลกหม่องไหนทีครับงวดนี้เจสวนยาง ได้เลขวิ่งมาฝากมาตอนเฮาพร้อมนะครับปกติ เจสวนยางเพิ่นสิบ่มีเลขวิ่งนะครับมีแต่ชุดประกบคู่มานะครับงวดนี้ เพิ่นว่าส่งเลขวิ่งมาประกวดนำนะครับ ส่งเลขวิ่งเข้าประกวดด้วยนะครับเจสวนยางเพิ่นว่านะครับ เข้ามาติดตามกันเพิ่นสิส่งตัวใดเข้าประกวดนะครับเจสวนยางนะครับเดี๋ยว คุณพ่อคุณแม่ที่มาเบิ่งมาชมครับฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางแอดวิไลแน่นะครับเพื่อ มีกำลังแรงใจนะครับในการหาคลิปมาฝากมาตอนกัน เจสวนยางนะครับ อ่า วันนี้เพิ่นมีเลขวิ่งมาฝากพร้อมนะครับ ถือว่าเป็นคลิปที่สามของเพิ่นแล้วนะครับ อ่าเปิดตัวของเจสวนยาง นะครับงวดที่ผ่านมานะครับมีแปดศูนย์นะครับอยู่ในคลิปสรุปนะครับทางแอดวิไลได้สรุปให้เบิ่งอยู่ นะครับแต่ว่ามันกะบ่เข้าเฮาก็บ่เอามานะนะครับ มีแปดศูนย์นะครับงวดนี้เฮามาเบิ่งกัน สิบหกเมษายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เพิ่นมีเลขวิ่งมาฝากพร้อมนะครับ เลขวิ่งสีถูกอกโดนใจ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ขันบอ แล้วก็ชุดประกบคู่นะครับเพิ่นสิประกบคู่ให้จักคู่งวดนี้นะครับ เจ๊สวนยางสิบหกเมษายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอ่ะเอามาติดตามกัน อ่ะครับมาเบิ่งเลขวิ่งเจ๊สวนยางกันก่อนนะครับ อ่ะ วิ่งนะครับเลขวิ่งเพิ่นวิ่ง ตัวใด คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับ อ่าตอนนี้วิไลเขียนอยู่นี่เขียนตามเลยก็ได้นะครับ วิ่งไปที่นะครับ เจสวนยางนะครับสีงามบอนะครับวิ่ง หก กับสามอืมนะครับวิ่งหกกับสามเด้อครับ วิ่งหกกับสาม ตัวเลขแต่ละสำนักนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่มีชนกันเป็นธรรมดาเป็นเรื่องของธรรมดานะครับเราบ่ต้องไปใส่ใจ ในเลขวิ่งที่ชนกัน นะครับเราใส่ใจจุดใดครับจุดที่ว่าสำนักใดสิแตกสิเข้า ในชุดประกบคู่นะครับ เอาครับ คลิปนี้เจ้สวนยางเพิ่นปล่อยมาเป็นชุดเต็มนะครับก็มีทั้งเบิดสิบสี่ชุดนะครับย้ำบอกว่าเป็นชุดเต็มให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งเป็นแนวทางไปก่อนเดี๋ยวใกล้โค้งสุดท้ายเพิ่นบอกเลยว่าสิมาวงกลมให้ นะครับ ให้ เอฟ ซี เอาชุดเต็มไปเบิ่งซะก่อนนะครับอ่าเดี๋ยวล็อกโค้งสุดท้ายใกล้โค้งสุดท้าย เข้ามาเอาชุดเน้นของเพิ่นนะครับ เอาครับคู่แรกครับ เก้า เก้าหก เก้าสาม เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งเก้าห้าครับ เก้าแปดครับ เอาคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นครับเขียนตามเอ็ดวีได้เลย หกสามครับ หกหนึ่ง เขียนตามกันเลยนะครับที่แคปหน้าจอไม่เป็น หกห้า ย้ำว่าเป็นชุดเต็มเด้อครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ครับเขาเอาชุดเต็มมาฝากกันก่อนเดี๋ยวเจสวนยางเพื่อสิเด่นโค้งสุดท้ายให้นะครับ หกแปดครับ มีสิบสี่ชุดนะครับแอดวิไลเช็คเบิ่งแล้วนะครับ หกแปด สามหนึ่ง ห้าหนึ่ง แต่ว่าแนวทางของเพิ่นงามอยู่นะครับ เอฟ ซี แอดวิไลก็ว่างามอยู่แต่ว่าโค้งสุดท้ายเพิ่นสิเน้นย้ำให้เป็นตัวใด อ่าสองคู่สุดท้ายครับคือ เออมามีเด็กหาบน้ำครับมีเด็กเป่าก็คือ สามสาม แล้วก็ หนึ่งแปด อ่า เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ เบิ้งให้ดีนะครับแอดวิไลลืมนะครับนะลืมอย่างลืม เอฟ ซี สิถามว่าเป็นบนหรือล่าง เจสวนยางเนี่ยทางของเพิ่นเป็นบนล่างนะครับ เป็นบนล่างนะครับอ่ะเบิ้งสคริปต์ให้ดี อ่ะคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็น เดี๋ยวแอดวิไลทวนตัวเลขให้ฟังนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่ามีทั้งเบิร์ดสิบสี่คู่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ย้ำว่าเป็นชุดเต็มนะครับเพิ่นปล่อยชุดเต็มมาให้ โค้งสุดท้ายใกล้ใกล้โค้งสุดท้ายนะครับเพิ่นสิมาเน้นย้ำ ทั้งเลขวิ่งและก็ชุดประกบคู่แอดวิไลก็สิเอาสคริปต์ตัวนี้นะครับมาให้เบิ่งแล้วก็วงกลมให้ เอฟ ซี เบิ่งเลยก็คือเอาสคริปต์ตัวนี้นะครับ มาย้ำโค้งสุดท้ายให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกัน อา เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับอามาฟังแอดวิไลสิทวนตัวเลขให้เป็นรอบสุดท้ายอีกรอบหนึ่ง เจสวนยางครับ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับวิ่งไปที่ หก กับ สาม แนวทางเป็นบนล่างนะครับแปลกนะครับวันนี้เพิ่นส่งเลขวิ่งมาให้พร้อม ตามปกติซีบีตั้งแต่ชุดประกบคู่นะครับเจสวนยางวิ่ง หก กับ สาม แนวทางเอาเป็นชุดเต็มไปก่อนนะครับก็คือ เก้า หก เก้า สาม เก้า หนึ่ง เก้า ห้า เก้า แปด หก สาม หก หนึ่ง หก ห้า หก แปด สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า สาม สาม สามและหนึ่ง แปด นี่ครับเอา อ่า เอฟ ซี จะพาว่าหลายโตนะครับ ย้ำว่าเป็นชุดเต็มอยู่อ่าสำหรับล่อโค้งสุดท้ายนะครับใกล้โค้งสุดท้ายเจ๊สวนยางจะมาเน้นย้ำให้ อ่าเจ๊สวนยางเพิ่นบอกมาแบบนั้นนะครับสิเน้นย้ำให้โค้งสุดท้าย ทั้งเลขวิ่งและชุดประกบคู่นะครับ อ่าชัดเจนนะครับ เอาครับขอกราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นะครับที่ติดตามทางช่องเฮาขอกราบขอบคุณขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง สำหรับยอดไลค์ยอดแชร์และก็คอมเมนต์ดีๆที่มีให้กันนะครับอ่านทุกคอมเมนต์เด้อครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ